สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะพามาดูอะไรแปลกๆเกี่ยวกับ โค้ด PHP กับ Bootstrap นะครับ อันนี้เนื่องจากคอมผมมัน เดี้ยงนะครับ เดี้ยง ผมไปเปิด Format Hard Disk <laughs> ผิดลูก <laughs> งานหายหมดเลยนะครับ นี่ก็คุมอยู่ 2-3 วัน โอ้โห ก็กว่าจะลงนู่นลงนี่ก็เอาหลายวันอยู่นะครับ ผมก็เอานี่นะครับ เอา เขาเรียกว่าทั้งโค้ดทั้งไฟล์เนาะ จากเซิร์ฟเวอร์ที่มันใช้งานได้จริง นี่ อันนี้คือในเซิร์ฟเวอร์นะ ใช้ได้ปกตินะครับ แต่พอเอามา ที่เครื่องเรา localhost เราเนี่ย นี่นะครับ มันกลายเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนว่า Bootstrap มันไม่แสดงนะครับ ผมก็ลองใน Chrome Google Chrome ก็เหมือนกัน ลองลง AppServ ตัวล่าสุด ก็ไม่ได้ ย้อนกลับไปตัว เก่าๆก็ไม่ได้ ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ผมก็งงสิครับ เพราะว่าไอ้โค้ด อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะ นี่ แต่มันทำไมมันไม่รันวะ เอ๊ะหรือ ผมก็พยายามอัปเดตเบราว์เซอร์อะไร มันก็ไม่ได้นะครับ มันอินดี้แบบโอ้โห แบบเราไม่รู้จะแก้จุดไหน คือมันก็ได้นะทำไมรันบนเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วมารันตรง เครื่องเรามันไม่ได้วะอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็งงอยู่ หาวิธีอยู่ จน เมื่อวานมีตัดสินใจอยู่ว่า หรือว่าจะลองลง Windows ใหม่ดูวะ ก็คิดไปเรื่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ อันนู้นได้ไหม อันนี้ได้ไหม ก็หาวิธีนะครับ สุดท้ายคืออะไร ทั้งที่มันเป็นเวอร์ชั่นเดียวกัน โค้ดเดียวกันเลยเนี่ย ลองล็อกอินเข้าไปดูก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าไปดู หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็ ปึ๊บ ก็เข้าได้อยู่นะ แต่หน้าตามัน <laughs> เรียกมุ่นอุ้ยปุ้ย Bootstrap มันมีหมดอายุไหมวะ ก็ไปหา search Bootstrap css ไม่ทำงาน ก็ไม่มีใครเจอนะ ผมก็เลย เอ๊ะ เผื่อคนอื่นเจอนะ ก็เลยมาดู เนี่ย เท่าที่ดูมันจะเป็น Bootstrap เวอร์ชัน3 นะครับ คือผมก็ไม่ได้ติดตามตอนนี้เขาไป 5 ไป 6 แล้วมั้ง Bootstrap เหมือน iPhone แหละ ถ้าเขาไป 13 แล้วผมก็คงใช้ iPhone 6 อยู่ แต่ไม่ได้ใช้ iPhone นะ ผมว่าอะไรมันก็ใช้ได้หมด ก็นี่นะครับ วิธีแก้ที่ผมทำได้คืออะไรรู้ไหมครับ ผมก็ไปเข้า Bootstrap 3 Bootstrap 3 เข้าไป Bootstrap 3 นี่นะครับ Getting Start เลยนะครับ มันเป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะ Getting Start มันก็จะมีให้เราตั้งค่าเนาะ นี่นี่นี่ ผมก๊อปโค้ดนี้เลย แล้วก็มาวางนะครับ อันนี้เป็นหน้า index ที่มันใช้ไม่ได้นะ นี่มันก็จะมีโค้ด bootstrap อะไรพวกนี้อยู่ ซึ่งลิงก์มันก็ใช้ได้ปกตินะ เดี๋ยวผมคลิกลิงก์ให้ดูว่า มันก็ลิงก์ไปปกติ เนี่ย bootstrap my มันก็มี เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ เนี่ยยาวๆเนี่ย อ้าวปิดไปทำไม bootstrap my js อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ bootbox อะไร form validation อะไรเนี่ยก็มีนะครับ แต่มันไม่แสดงผลนะ อันนี้เป็นตัวที่มันไม่ได้เนาะ i index เนี่ย ไอตัวที่มันแก้ได้ผมก็เอาลิงก์ที่เมื่อกี้ก๊อปมาจากเว็บมาวางตรงนี้ แทนในพวกนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันเป็นที่ไหนวะ สุดท้ายนะครับมาลองรันไอ้ index 2 ตัวนี้ดู index 2เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ index 2 php หน้าจอก็ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนลิงก์ตรงนี้นะ ก๊อปลิงก์จากหน้านี้มาเนี่ยก๊อปลิงก์ตรงนี้มาใส่แทน นี่ไอ้ที่มันไม่ได้คืออันนี้นะครับ นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง งงมาก นี่ อันนี้ได้นะ ไอ้ index 2นะครับ index 2ได้ โอ้อันนี้มันกลับไป index 1เพราะว่ามันเป็นหน้าโหลดนั่นนะ อันนี้นะครับที่มันไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ ผมลองก๊อปอันนี้มานี่ดู มาใส่ index 1ดู มันจะได้ไหม Bootstrap ถึง Bootstrap ใช่ไหม อย่างนี้เลย ลองดูซิ ปึ๊บน่าเห็นไหมครับ มันได้ มันได้ เนี่ย ปกติเลยเนี่ย ก็ เป็นธรรมดานะครับไอ้เรื่องคอมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาที่มันอินดี้อินดี้แบบนี้เนาะ ซึ่ง ปัญหามันแทบจะ search หาไม่เจอนะครับ ไม่มีคนเจอแบบนี้นะ ไม่รู้จะค้นหาคำว่าอะไรนะ มันอยู่ดีๆมันก็เป็น บางที run ที่เครื่องได้ปกติ อัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์ อ้าว มันเป็นอะไรวะ ก็มีนะครับ มันไม่จัดหน้ามันแปลกๆเพี้ยนๆ <laughs> ก็สรุปได้ว่า ก็ลองหาโค้ดตัวนี้เนาะ มาใส่ดูนะครับ ถ้าใครเป็นนะ ก็ดูรุ่นเวอร์ชั่นของตัวเองนะ เนี่ย Bootstrap 3 มันจะเป็นแบบนี้ ทำไมผมรู้ เพราะว่าผมดูปุ่มมันนะ button มันจะเป็นสีแบบ ไม่สดสวยสดใสเหมือน Bootstrap 4 Bootstrap 5 นะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ เจออาการแปลกๆแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็ลองก๊อปมาใส่ดู ปรากฏว่าได้เฉยนะครับ ซึ่งก็ยังงงๆอยู่ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็ ลองดูครับเผื่อใครเจอ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ